เป็นไงโอ้โห
ฟังให้ดีนะ
พี่ค่ะ
กองทัพของข้าเดินแล้วห้ามถอย หากใคร ขวางทัพไปแต่คนเดียวตัดหัวมัน
รับด้วยกัน
ไปแล้วค่ะ
โอ้โห
เฮ้ย
ฮะ
ใครเดินมาชนข้า
นั่นไง ถามที่จริงเลย ไม่รู้จักจริงๆล่ะ
ไม่รู้
ไม่รู้กูเอา
รู้จักหน่อยนึงก็ได้
ใช่ไหมไม่รู้ไม่ได้ค่ะ
เมื่อกี้ก็จะฆ่าไปคนแล้ว
พี่บอล
ไม่รู้ว่าใคร
ใช่นะสิเดี๋ยวเข้าไปขอโทษเขาก่อนนะเราไม่ได้ตั้งใจนี่
เราไปถามที่ป่า
ขอโทษทีนะคะคือว่า ฉันไม่ได้ตั้งใจตอนนี้ฉันกำลังเดือดร้อนกำลังรีบร้อนอยู่นะคะ
เฮ้ย
งานกู
มองมา ลงไม่ดีนะ อารมณ์ไม่ดีนะ
แจ๋วมาก นี่น้องบอล เล่นลิเกมึงดุเข้าไป แต่อยู่บ้านกูเห็นมันดุอย่างเดียวไม่ใช่เหรอ
ไปเห็นที่ไหนมา
ฮะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
เราอย่าให้ข่มเราต้องข่มเขาก่อน
ถ้างั้นขู่มัน
ชนแล้วไม่ขอโทษ นี่ มารยาทมันมีหรือเปล่า
ก็ขอโทษแล้วเมื่อสักครู่ไม่ได้ยินหรือไง
เหรอ แล้วทำไมอะ ทางตั้งเยอะตั้งแยะ ไม่เดินไปอะ มาชนทำไมอะ และที่สำคัญเลย ฉันเดิน ก้าวไปข้างหน้า ไอ้คำว่าถอยหลังไม่มีแน่ แต่มาขวางทางแบบเนี้ยระวังจะตายไม่รู้ตัว
ขอโทษทีเถอะนะพวกคุณ รูปร่างหน้าตาเนี่ย ก็พอใช้ได้นะ ดูพูดจาสิ ไม่มีสกุลลุนชาติซะเลยพูดว่าพ่อกับผู้หญิงน่ะเป็นนะ
ชีวิตของฉันเนี่ย อ่อนไม่เป็น
ใช่
มีแต่แข็งแข็งลูกเดียว
พวกเราหน้าอ่อนไม่เป็นพวกเราไม่แต่แข็งเพราะเราสองคนใช้น้ำมันจิ้งเหลน
ชู เฮ้ย ไม่ต้อง
ผมไม่ต้องหรอ
อย่างแกต้องใช้แน่
พยาค่า
อย่างนี้ไม่ต้อง เฮ้ย
พูดจาไม่รู้เรื่องไม่อยากคุยด้วยฉันกำลังรีบอยู่
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยพ่อเป็นโขนไง พูดดีๆไม่ชอบ
โอ้ นี่พูดดีๆแล้ว มึงขึ้นกูอย่างนี้เลยเหรอ
แล้วมึงจะทำไมกับกูอ่ะ
สวยเข้าปาก
นั่น
คำพูดคำจาเนี่ยไม่เหมาะกับรูปร่างหน้าตา คำพูดเนี่ยมันต่ำฉันต่ำจริงๆ
มึงสูงตายละ ไม่อยากพูดด้วยแล้วพูดจาอะไรก็ไม่รู้เรื่องหลีกทางไม่ได้แล้ว
เดี๋ยว
ทำไม
สวยๆอย่างเงี้ย มีผัวยัง
โอ้ย
ขอโทษทีนะจ๊ะ เคยมีแต่ตายไปแล้ว
อุ้ย เดี๋ยว
ตายไปแล้วด้วย
โอ้นี่เคยมีแต่ตายไปแล้วนี่ผัวเจ้าเป็นอะไรตายอ่ะ
จะให้พูดไหม
พูดไปเลย
โดนหอยหนีบตายมั้ง
นี่ มึงรู้ไหมของหนีบตายน่ะของที่หนีบน่ะกูอยากจะรู้ว่าอะไรวะ
บอกหอยอ่ะ หอยแมงภู่มั้ง
หอย ทีนี้หอยมาพูดไม่เป็นไร
ทำไมอ่ะ
ถ้าหอยลายเครื่องตายเลย
พูดจาไม่รู้เรื่องพูดดีก็แล้วยังพูดจาไม่ดีหลีกได้นะ
หยุด
งานพูดอีกแล้ว
ฟังเอาไว้นะ
ทำไม
คนอย่างฉันเนี่ย ไม่เคยปราณีใคร10 เรื่องของเธอ มากราบขอโทษฉันนะ จะปล่อยให้ไป
จะให้กราบขอโทษอย่างนั้นเหรอ ถ้าอย่างนั้นน่ะ ก็เอาห้ามือไปก่อนเนี่ย
ตบเหรอตบเหรอตบเหรอ โอ๊ย
ระวังตัวนะคะ
อย่าห้ามโอ๊ย
เรียบร้อยไปแล้ว
นะเป็นไร
ตัวเอง ทำอะไรเขาว่า บ้าเหรอ
ถ้างั้นคืนนี้ไม่ต้องเอาค่าตัวนะเอาค่าตัวไปอย่างเดียวก็แล้วกัน
เสียตัวไปแล้วเนี่ยจะทำอะไรกูเนี่ย
พระบาท จะทำอะไรเนี่ย
จะเตะผู้หญิงอ่ะ
นั่นไงนั่นไงฝ่ายช้าก่อนฝ่าบาท
มาตบหน้า
ลูกผู้ชายชายสิ
เดี๋ยวจะโดนเตะ
ในเมื่อผู้หญิงตบ
นะ
ฝ่าบาทจะเตะเสียชื่อเสียเสียงรู้ถึงไหนอายถึงนั่น ในเมื่อผู้หญิงตบปุ๊บเราไม่ต้องเตะเลย
ทำไงอ่ะ
จะแก้แค้นให้เจ็บให้แสบและให้อายไม่ยากเลย
ใช้อะไร
พอเข้าไปเลยพอเข้าไปปุ๊บ ยี่นี่เลย อย่างนี้อย่างนี้
แค่เนี้ย
อ่ะฮะ
เดี๋ยวจัดให้
เอาวะ
เฮ้ย ให้ตรงใหม่
อ๋อ
เออ
ชอบ
ได้
ใช่ไหม
เฮ้ย นี่ไง นี่ไง อย่างนี้อย่างนี้ไง
เอาละเอาละมาที่ผายกลับไปเลี้ยงลูกบ้านเถอะ
ทำไมอ่ะ
โอ้
เดี๋ยวนี้แค่เนี้ย
ทำไมตื้อขนาดนั้น ที่บอกอย่างนี้อย่างนี้น่ะให้เอาจมูกไปจูบ
บอกตรงๆเลยเรื่องผู้หญิงไม่เคยจริงๆไม่เคย
ฮะ นั่นไง โอ้ พูดเรื่องผู้หญิงไม่เคยในเรื่องไม่เคยละ แต่นอกเรื่องพวกกูไม่เคยทันมึงเลย
จมูกจูบ
เอาจัดการจูบเลย
จะเอาอีกสักทีไหม
เก่งนักเหรอ
เออ
ถ้าเก่งเดี๋ยวมาเจอสักตั้งหนึ่งเดี๋ยวขอหาเสียงก่อน เรามาพนันกันเลย
หาเสียงด้วย
นะ ไม่ต้องใช้มีดใช้ไม้
ใช่
เขาใช้มือ
อ่าฮะ
เดี๋ยวเราใช้จมูก
ใช้จมูก
คุณแม่ครับคุณพ่อครับ ถ้าหากท่านใด เชียร์ข้างจมูกขอเสียงปรบมือหน่อยครับ มี นี่เกือบครึ่งเลยนะและอย่าลืมครับถ้าช่องขายไม่ดีนะวันนี้ ฝากด้วย
ยอมน้อยหน้าไหมคะ
ไม่หิวอะไรกันเลยเหรอ
น้อยหน้าไม่ได้ แฟนคลับเราก็มี คนไหนขอเสียงแฟนคลับเลยค่ะ ขนาดยังไม่ได้พูดอะไรตบมือกันแล้ว ใครเชียร์มือขอเสียงอีกนิดนึงได้ไหมคะ เดี๋ยวถ้าหากว่าวันนี้มือชนะ เดี๋ยวจะจัดซิงเกิลเพลงใหม่ให้สักเพลงหนึ่ง
เสียง เนี่ย โอ้โหเสียงดีเนี่ยกลุ่มเนี่ยหนีผัวดูลิเกหมดเลยใช่ไหม รู้
มา
มาพนันกัน
ก็ได้ ถ้าอย่างนั้นอยากจะรู้ใช่ไหมว่าอะไรมันจะแน่กว่ากัน
ถ้าเก่งก็เดี๋ยวเจอกันแน่
เอาเลยวะ
ไม่อยากเลือกด้วย
มึงเลือกข้างไหน กูเลือกข้างกู
อีแบะทำไม ใจดำแบบนี้
มันเรียกอีแบะเรียกอีแบะ
ไม่อะไม่แบะเหรอ
มึงเรียกอีแบะ
โอ้โห แบบ
นี่
แบบ
โอ้โห
แบบ
โอ้โห โอ้โหโอ้โห
สะใจ
นี่ เรื่องอีแบบ
อีแบะทำไม ใจดำแบบนี้
นี่ไอ้เบ๊ก
มาพูดดีๆไม่รู้เรื่อง
ไม่อยากคุยด้วย
มาถึง ก็มาตก ครบเครื่อง เธอมาก่อเรื่อง เลวไหลเดี๋ยวดู
อ้าวจัด
จะขอ ตบ สักที ตบคราวนี้ ตบแทง
เดี๋ยวพี่จะกอดต่อแซง แล้วจูบ
อ้าว
ที่แก้ม
เอา
ใส่กล้องสูงด้วยกล้อง
นี่ เป็นไง
นี่อยากแย่
โอ้
เป็นไงอ่ะเหมือนไอ้พระเอกคนเมื่อกี้ไหมล่ะ
ท่านผู้ชมที่รัก หากใครชอบน้องบิ๊กจูบน้องแบกขอเสียงหน่อย
มา
อยากให้น้องเอ็กตบขอเสียงหน่อยค่ะ ตบ เป็นครั้งที่สาม นี่ตบดังด้วยเป็นไง ที่รวนรามอวดดี
เฮ้ยนอกเรื่องไม่เกี่ยวสิเอาเฉพาะในเรื่องดิ
รวมมันไปเลย
เดี๋ยวพี่ จะจูบ อีกสักที ในเมื่อ พูดดี จน
เอาละวะล็อกคอล็อกคอเอาจวบจวบจวบ
ตายแล้วอยู่บ้านเราไม่ทำแบบนี้บ้างวะ
เอาสิ ชอบสิอยากโดนสิ
ปากดี
ไม่ผลักเลย
จะขอ ตบ เป็นครั้งที่สี่ ตบครั้งนี้ให้ จำ
เดี๋ยวพี่ นี้จะกอด พี่ จะปล้ำเอาแล้วว่าให้เธอ นั้นจำเอาไว้ เดี๋ยวพี่จะจูบ น้องอย่าได้ดก
เดี๋ยวฉัน
เฮ้ย
จะตบ ให้ตาย
ให้เต็มที่เลย
เอา ดูที่ว่ามือก็จะบุกใครจะได้กันเปีย เอาละวะเฮ้ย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 โอ้ยจวบสู้ เอา เอา โอ้โห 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 ไอ้ที่ไหนปุยทอง แหม ไอ้โหลไอ้โหล ข้างหลังก็ได้ โอ้ยเป็นไงเป็นไงเล่นอย่างนี้เดี๋ยวคนรู้เป็นผม
คืนนี้ ปั๊มปั๊มปั๊ม
ป้า เอาละวะกูว่าคืนนี้ลิเกกลับไม่ต้องมีใครเจ็บตัวมั้ง เฮ้ย
อะไร